สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักเส้นทางการมายังร้านแว่นตา Mattaya Vision Center สาขาเมกาบางนากันค่ะ เริ่มต้นให้คุณลูกค้าขับรถมาทางด้านหลังของห้างจะสังเกตเห็นร้าน B Quick นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งโฮมโปรค่ะ จากนั้นให้คุณลูกค้านะคะขับรถเข้ามาภายในอาคารค่ะ จะพบกับลานจอดรถขนาดใหญ่ที่มีหลากหลายโซน ให้คุณลูกค้าสังเกตจาก Blue Zone ค่ะร้านซักรีด รวมไปถึงร้านอาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ จากนั้นเดินเข้ามายังในห้างค่ะ จะเห็นร้านอันตี้แอนซึ่งตั้งอยู่ทางชั้นหนึ่งให้คุณลูกค้านะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วก็เลี้ยว จะพบกับทางโฮมโปรค่ะ แล้วก็เตรียมขึ้นบันไดเลื่อนอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นชั้นที่2จากนั้นให้คุณลูกค้านะคะ ค่อยๆเดินตรงเข้ามาค่ะ แล้วก็เลี้ยวทางด้านซ้าย ตรงมาอีกนิดค่ะ จะพบกับร้านชานมโนที เดินมาอีกนิดนึงจะพบกับร้าน Mattaya Vision Center ค่ะ ร้านของเรานะคะเปิดบริการทุกวันค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมกรอบ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับ Power Bar เยื้องๆกับฝั่งเซ็นทรัลค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจต้องการจองคิวตรวจวัดสายตา สามารถที่จะแอดไลน์ผ่านทางด้านล่างได้เลยค่ะ